สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวคลิปสั้น นั่งรถไฟฟ้าจากสถานีลาดกระบังไปสถานีพระราม9ครับผม ภาค2ครับ ตั๋วโดยสาร Airport rail link จากลาดกระบังไปมักกะสัน 30 บาทครับ โอเคครับ แล้วเราก็เอาตั๋วไปแตะเลยครับ แตะโลด โอเคครับ เราจะใช้ชานชาลาไปพญาไทนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาครับ จะได้เป็นขบวนรถรุ่นเอ็กเพรสเหมือนคันนู้นครับ
Inside the train away from door areas. Do not lean against stanchion and hold step or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
ในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วง เสา หรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention, please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchion and hold step or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงิน และรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Next station มักกะสัน Passenger can go connect to MRT Blue Line and SRT Eastern Line Railway at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไปประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention Next station door will open on the right hand side of the train.
สถานีมักกะสัน ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ มักกะสัน Station Doors will open on the right hand side of the train. Please mind the gap between train and platform.
Makkasan Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีมักกะสัน
เอาละครับออกมาแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะหยอดเหรียญคืนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป MRT สายสีน้ำเงินเพชรบุรีกันต่อครับ ตั๋วโดยสาร MRT สายสีน้ำเงินเพชรบุรีไปพระราม9 17 บาทครับ เอาละครับ แล้วเราก็เอาตั๋วไปแตะเลยครับ แตะโลด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลงที่ชั้นชานชาลากันครับ เราจะใช้ชานชาลาไปท่าพระนะครับ และตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาครับ
Doors, thank you. สถานีต่อไป สถานีพระราม9ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station พระราม9 Train doors open on the right. สถานีพระราม9 พระราม9 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม 9 Station. Please mind the gap between train and platform.
เดี๋ยวจะหยอดเหรียญลงนะฮะ วันนี้ก็รีวิวได้เท่านี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้า เดี๋ยวผมจะมารีวิวตั้งแต่สถานีเพชรบุรี ไปยังสถานีหลักสองครับ โอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ